เห็นแล้วเห็นแล้ว เอ้าไอ้เนี่ยอยู่ตรงนี้นางอาบแดด ไอ้ไฟอะมาหลับแม่ ไฮสเกต เรียนออกจากแล้วมาหลับแม่อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่จอดรถก่อน ไฟอะ หาย เอาคือจะใส่เสื้อกันหนาวตัวใหญ่แท้ อะไรลูก ดีใจไหมแม่กลับมาบ้านแล้วดีใจไหมคะ ได้อะไรได้อะไร
Jeg vil gerne åbne den.
ได้ น้ำส้มมาลูก ฝนพ่อใจคัก <laughs> โอ้ย เพียงอย่าหนาวไหมน่ะ อากาศดีวันนี้ใช่ไหมคะ ไม่หนาวเลยดูใส่อะไรนี่ อ๋อ มีกางเกงขาสั้น ด้วย
Jeg var også her.
อันนี้ให้น้องนั่งด้วยสิลูก นั่งด้วยกันค่ะ โอเค โอเค แบ่งกันนะคะ ฟ้าอยากขึ้นไปใส่เสื้อกันหนาวตัวหนาแท้
Her.
หายฟ้า
Nej.
Hvordan er det gået i dag?
Jeg har meget.
Nå.
Jeg har bare spildt hele dagen med at sidde på det skide kursus der.
Nå, okay. Nå, er du færdig med det så?
Ja, ja.
Okay.
Det har taget to timer, og er gået fire timer.
Ej. Har du taget fisk ud?
Ja.
Kylling og fisk? มันไม่ใช่หูชาเป็นลูก
Nej, det er legebane.
พอสิ จะทำยังไงล่ะฮะนั้น จะทำยังไงล่ะทีนี้ มันไม่ใช่ เอ่อไม่ใช่อะไรที่ หูชาเป็นที่จะลื่นไหลลงมา
Ja.
กระดานลื่น กระดานลื่นพวกมันกับบ่มีเนาะบ่ได้ซื้อพี่น้องเอาเสียอ๋อ ไฟ <laughs> มันไม่ใช่กระดานลื่นนะลูก <laughs>
Vi skal lave mad.
Vi skal lave mad, ja. Nej, vi skal ikke. Jo. Mor sagde det. Det er langt fra ned.
พี่น้องดูบรรยากาศนะจ๊ะพี่น้อง
Ikke?
บรรยากาศกะ มุมเก่าๆเดิมๆ
Ikke? Skal vi ikke?
โอ้ ย เสียงแดด
Ja, perfekt. Okay.
โอ้ย เดี๋ยวไปตามไปดูฝาดิฝาทำอะไร ตอนนี้แกไปไหนไม่รู้ ตอนนี้ฝาอยู่ไหนไม่รู้ เดี๋ยวไปดูซิว่าฝาทำอะไร ฝาถ้ามีเวลาว่าง ถ้ามีเวลาเนาะ ฝาก็จะชอบปลูกผัก ฝารักการปลูกผักมาก ได้ปลูกแล้วก็ได้ทนุถนอมได้รดน้ำพรวนดิน อันนี้คือความสุขของฟ้า เดี๋ยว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  ให้เบิ่งหน่อไม้ฝรั่ง เอ้าหมู่บ้านใส่อันยามาเก็บอันยาเก็บบ่หมด นี่อันยาบอกว่ามันหัก มีที่หักด้วย เราไปหาฟ้าก่อน เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วฟ้าอยู่พุ่น ฟ้าทำอะไร ฟ้า แม่เหลวมาดู อุ๊ย ฟ้าเอาผักอันนี้ทิ้งหมดแล้วเหรอเนี่ย ฟ้าหาดู อ๋อ แกพรวนดินตรงนี้ แล้วก็แกรื้อผักก่อนโคนออกหมดแล้ว พี่น้อง มันต้องเก็บไปผัดกินพี่น้อง มันเสียดาย เดี๋ยวไปเอา แกจิสกลี่เห็นแต่ เดี๋ยวมันจะไปเอาอัน ตะกร้ามาใส่ก่อน นี่ล่ะ จะได้ ผักกันพี่น้อง หาสิเนาะ พาสิมาเก็บ ผักข่อยกินจังได้ นี่พี่น้อง มันเป็นยอดอ่อนๆอยู่ มันจะเก็บไป ฝาตรงนั้นจะปลูกอะไร Hvad skal du plante derinde?
Jeg tænker på. Hvad havde vi her sidst?
Det var asparges. Nej, det var bønner, ikke?
Ja, bønner er derinde. Vi havde squash
Ja.
og agurker på noget af det.
พี่น้องเบิ่ง ยอดอ่อนๆนี่ก็เอาไปผัดน้ำมันหอยไปลวกกินกับน้ำพริกก็ได้ อันนี้มันอาจจะออกหวานหวานรสชาติมันนะพี่น้องเนาะยอดผักเนาะ
Vi har et par rækker kartofler.
ฮะ Nej.
Hvad?
Ikke her.
Jeg har da ikke stødt på ret mange sten her.
Far siger noget.
Ja?
Siger noget.
Skal du sige?
Skal snakke. Hvad planter du til grønt? Øh, grønt?
Jamen, jeg ved det ikke, skat. Kartofler.
อ่าตรงนี้จะปลูกมันฝรั่งว่าสั้นนั่นสิคือ
Gulerødder.
หรือไม่ก็หรือไม่ก็เป็นแครอท
Bønner.
ถั่ว
Et eller andet. Jeg ved det ikke endnu.
โอเค Men jeg synes ikke, det passer til kartofler herinde.
Ja, det kan godt være. Jeg ved det ikke. Du vil også prøve at finde på et eller andet.
เบิ่งดินฝน เบิ่งดินเอ่อฝนเพิ่งตกมาใส่เนาะพี่น้องเนาะดินงาม ดินแบบว่า ตอนนี้กำลังแบบว่าทำพรวนได้ง่ายๆ
Ah, det er de skide rødder fra det træ der.
อืมอืม Jeg er træt.
Ja.
Skat fanklub sagde, at du skal smile lidt. Det sidste, det sidste, hvad hedder det, klipvideo, vi laver Q and A. Hun siger, det er mere hyggeligt, hvis far han smiler lidt. <laughs> Det er rigtigt.
Ja, okay. Ja, ja. Ah. Nå. Hvad er klokken?
Fem.
Fem?
Mm. ฟ้าห้าโมงแล้วต้องไปทำกับข้าวแล้วฟ้าไปเรียนมาแล้วนุ
Ja, skal vi. Hvad skal vi? Grill?
โอเค เดี๋ยวแม่ไปทำกับข้าวก่อนจ้ะพี่น้อง
Vi har fundet en snegl her.
อะไรลูกอะไร หอย หอยอีกแล้
Snegl.
ว
Det var en snegl! Vi fandt en snegl!
อ๋อ ภาษาไทยเรียกหอยจำได้ไหมที่แม่บอกอ่ะลูก
Hvad er den anden snegl?
น้องย่าจำได้ไหมที่มันเป็นหอยอ่ะ ภาษาไทยเขาเรียกว่าหอย
Ej, den kigger ned i blomsten.
ฟายะฟายะใช่หอยไหมคะ ใครเป็นคนเจอ ใครเป็นคนเจอหอยมา
Hej. Hej.
แอนย่า
Hej.
ใครไปหาหอยมา
Nej, men der er en babysnegl, der er væk.
No หาดูอีกสิมีอีกไหมลูก มีอีกไหมคะ
Jeg løfter lige her. Hov, sådan der. Den lille bandit. Sådan der. Ah, du bliver der. Sådan. Okay. Ej,
ค่ะ
det... Frej, hun fandt den store snegl. Jeg fandt den lille snegl.
ไหนมันมีสองอันเหรอแอนย่า
Mm.
แล้วทำไมแม่เห็นอันเดียว
Hvor?
แม่เห็นอันเดียว
Har du ikke set den anden?
นายอยู่ไหนอ่ะ
Det ved jeg heller ikke. Jeg har fundet den store snegl.
อุ๊ย พี่น้องจ๋า นี่อันนี้มดสิบอกว่าต้นอันนี้คือต้นสมพักเสียน ต้นพักเสียนพี่ น้อง
Er det pak?
นี่ อันนี้คือพักเสียนพี่น้องพักเสียน
Kan man spise det?
ย่า นี่คือพัก
Ej, må jeg spise det?
เสียน ไม่ใช่ตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เอานี่ออก มันต้องเอาไปทำเป็น
Ej.
นี่เห็นบ่เห็นบ่ เอ้าข้าเจ้าเอาไปเก็บ เอ้าข้าเจ้าเอาเอ่อเก็บไปคั่น
Kan man ikke spise det?
ส้ม นี่นี่พักเสียนพักเสียน เดี๋ยวสิให้เบิ่งว่าเวลาคั่นส้มผักเสียนแล้วสิเป็นจั่งใดเนาะ
Hey, what are you do?
พอดี พอดี มื้อนี้มีพี่คนไทย
Here, du kan komme på blomst.
พี่ พี่พี่คนไทย
Hey,
เพื่อนมนนี่ล่ะจ้าเพิ่นคั้นมาให้มนกินเนาะ
du kan det. Sådan der.
ส่วนตัวมนน่ะคั้น ส้มบ่เป็น
Derfor jeg skal lige lede efter den lille.
<laughs> เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งว่า อุ๊ยอุ๊ยอะไรอะไร
Look up, look.
พยากลัวแมงมุมไหม
Kan du skræmme den væk? Kan du skræmme? Du er dum. Du er dum, din lille lorteedderkop.
อันนี้เดี๋ยวแม่ไปเตรียมสถานที่นะ อันนี้ออกไปมันร้อนมันร้อนเดี๋ยวแม่ดูไก่ก่อน
Skyd hende i numsen. <laughs> Frej, hun står og kigger på den numse bare så her.
อื
Prøv at kigge, mor.
ม หอมจังเลย
Ej, dejligt.
ส่วนอันนี้ปลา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 นิลสองตัว
Er det fisk?
อืมปลานิลอันนี้ชอบกินปลาเหรอลูกชอบกินค่ะพูดสิคะ
Jeg skyder dig.
หนูพูดก่อนชอบกินค่ะ
ชอบกินค่ะ
ไฟชอบกินปลาไหมคะโอ้ยชอบกินอย่าง
Har du ikke mere sang?
โอ้ยปืนมายิงแม่จังไหน
Prøv at kigge på, hvad vi gør. Hey, følg efter mig.